แดกแล้วไม่ออกมาล้างไม่ทำไม่เหี้ยอะไรเลย
ไม่ล้างไม่ออกหรอก ไม่
ไปตอนข้ามกินนะวันเนี้ยเทออกให้หมด จะแดกไหนก็ไปเลย เหี้ยแม่งรู้มาก ฟันแม่งก็ตายหาต้องอยู่ในโลกเหี้ยเนี่ย นั่นแม่ง จริงเหรอ เหี้ยกับมันว่ามันเนี่ยแหละ
แจ้งแจ้งรปภ คอนโดเดอะวันเดอะวิน
อีบอีดอกมันก็สบายสบายรูอยู่เดียว สมองคิดอย่างเดียวเคยเข้าหยี
มีการมุ่งไปที่ที่ดินบ้านร้างแล้ว
จ้องหาแต่ผัว มันขยันเหลือเกินก็ทิ้งทิ้ง
แล้วก็ พูดคุยมันตะโกนเรื่องลามกแบบเนี้ย
ให้หนูกินนะในจอแบน
จะเอาไงไงโก้ ชีวิตมึงเนี่ย น้ำกินจางกับน้ำในนู้นกูแช่ไม่ห้ามกิน แค่หยิบมาแช่มึงยังไม่อยากเลยทำเลย เกิด เสียชาติเกิด อะไรก็ไม่คิดไม่ทำแดกแล้วก็ขนช้อนไปเลย ไม่ล้างไม่หยิบไม่แตะ ไม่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 พูดนะ แม่ง บ้ามึงเลยข้างถนนนู่นเก็บไปสารแดด น้องของสลาเนี่ยเรื่องบ้าไอ้นี่มันบ้ารู้มาก